ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเคยไหม บางคนเนี่ยอุตส่าห์รักษาความดีงานมาแทบตายสุดท้ายถูกยั่วโมโห ถูกแกล้ง ทำให้ระเบิดอารมณ์ออกมาเสียคนทันทีเลย ดังนั้นเนี่ยต้องระวัง อย่าให้เขานี่แกล้งง่ายอย่าให้ความดีเราหายเนาะ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะ ในอดีต ผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อนางเวเทหิ นางเวเทหิอยู่เมืองสาวัตถีโอ้ชาวบ้านเขาชื่นชมเป็นอย่างมากเพราะเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีไม่โกรธง่ายพูดจาอ่อนหวานพูดจาดี เรื่องลือไปทั่ว คนใช้ของนางเวเทหิอยากจะลองใจเจ้านาย วันรุ่งขึ้นเลยไม่ตื่นไปทำงาน เจ้านายก็มาถามเป็นยังไงบ้างไม่สบายหรือเปล่าคนใช้ตอบว่าไงรู้ไหมโยมอ๋อไม่ได้เป็นไรแค่ขี้เกียจเฉยๆเจ้านายได้ยินดังนั้น อย่าทำให้พี่โกรธมันเป็นโหมดที่ลงยากนะด่าทันทีเลยนะ วันที่สอง ไม่ตื่นไปทำงานอีกนะยังนอนกลิ้งนอนเล่นก็เปรียบง่ายๆกับยังนอนเล่นมือถืออยู่อย่างนั้นนะนะ คนเป็นเจ้านายก็มาถามเป็นยังไงบ้างวันนี้ไม่สบายอีกหรือเปล่า ถามดีๆ คนใช้ก็ตอบดีๆเหมือนกันตอบไปทันทีอ๋อไม่ได้เป็นอะไรแค่ขี้เกียจเฉยๆ เจ้านายเรียกว่าได้ถูกจุดระเบิดเรียบร้อยนะ ซัดไม้ลงไปที่หน้าผากทันทีนะน้ำแดงๆก็ไหลลงมาบนหน้าผากหัวแตกทันทีโอ้โหคนใช้ได้ทีวิ่งไปกลางหมู่บ้านไปฟ้องชาวบ้าน ดูสิเนี่ยเจ้านายของเราเนี่ยไม่เห็นเป็นดังที่พูดเลย ไม่เห็นเป็นคนที่อดทนดีหรือว่าเป็นคนที่ไม่โกรธเลย พูดจาก็ไม่เห็นดีดูสิเนี่ยเลือดมันไหลลงมาจากหน้าผากเนี่ยเห็นไหม ชาวบ้านได้ยินดังนั้น ติฉินนินทาทันทีความดีที่มีอยู่หายไปทันทีเลย สรรเสริญกลายเป็นนินทาทันที นี่ดีหายเพราะถูกกลั่นแกล้ง ดังนั้นต้องระงับที่เหตุเป็นคนที่ฝึกมีขันติอย่าได้ขันแตกอดใจเอาไว้ แล้วก็สร้างความเมตตาอยู่เสมอ ให้เข้าใจโลกว่าบุคคลเขาก็เป็นเช่นนั้นแหละเตรียมใจเอาไว้เสมอ คนเราบริบทสังคม การใช้ชีวิตความต้องการมันแตกต่างกันนะ ไม่มีใครที่จะได้ดั่งใจเราหรอกเนาะสิ่งที่เราทำได้คือแผ่เมตตาออกไปอย่าได้ไปอาฆาตพยาบาทเลย เพราะว่าบุคคลใดที่ระงับความโกรธได้กับคนที่เขาไม่โกรธมาเนี่ย ความโกรธเหล่านั้นมันจะไม่เกิดทวีคูณขึ้นมาแล้วมันจะถูกระงับหายไป แต่ถ้าเกิดบุคคลใดระงับความโกรธไม่ได้เขาโกรธมายั่วโมโหมาเราระเบิดความโกรธไปต่อนั่นนะเขาเรียกว่าจุดไฟเผาเรียบร้อยนะ เพราะความโกรธมันคือการจุดไฟเผาตนเอง ให้เจริญขันติไว้เจริญเมตตาเอาไว้นะอย่าแลกสิ่งดีงามนะกับความสะใจเพียงแค่ไม่กี่วินาที เราจะต้องมีพลังจิตพลังใจจากการนำสมาธิ ควบคุมอารมณ์ตนเองเอาไว้นี่จึงจะเป็นผู้ชนะ ถ้าเราพลาดท่า ระเบิดอารมณ์โมโหไป ผู้แพ้ทันทีเลย อย่าไปสนใจใจคนอื่นอย่าไปสนใจสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นอย่าไปนำสิ่งไม่ดีไหลเข้ามาสู่ใจนะ จงสร้างแต่น้ำดีในใจแล้วขจัดของเสียออกไปด้วยน้ำดีนั้นเองแล้วก็เข้าใจโลกว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ รักษาความดีเราไว้ปรับตัวให้ไวปรับใจให้ทันด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร